คำเตือนอาจมีคำพูดที่ไม่เหมาะสม ดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดู แต่ถ้าดูได้กรุณาไปลากผู้ปกครองมานั่งดูด้วย นะจ๊ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาย้อมผมเล่นกัน ไม่เล่นหรอกผมย้อมแบบจริงจังเลยล่ะเดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่า ผมจะออกเป็นสีอะไร แต่ไม่รู้ว่าจะทำออกมาแล้วมันจะเหมือนเดิมไหมเพราะว่าช่างทำให้2 รอบแล้วก็ยังไม่เหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะว่าช่างแบบไม่ได้เป็นมืออาชีพค่ะ ช่างเคยเป็นมาก่อนค่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวอันนี้จะกัดสีก่อน
กัดสีนะคะ
ทำดีๆเถอะ
มาลุย
ไม่ เดี๋ยวถ้าเกิดเน้นโคนมากนะ
เสร็จแล้ว
โอ้ยสัตว์
อันนี้ใช้ของสีอะไรคะผสมอะไรกันบ้าง
อันนี้ ใช้ของอะไรเราไม่รู้ค่ะ เพราะเราไม่มีสปอน ไม่มีสปอนเราก็จะไม่บอก
ผสมกันไปมั่วหมด
ไม่อันนี้ยังไม่ลงสีอันนี้แค่กัดก่อน กัดให้ผมมันเป็นสีตามที่เราอยากได้ก่อนขึ้นมาแล้วนู่น ให้มันได้อย่างนี้ ให้มันได้อย่างนี้
ลูกลิงค่ะ
ขึ้นกระติกแดงพวกผมเอง
ทำไมอ่ะความเลย
แดงที่ตั้งกัน
เอ้ย เจ็บมากเลยช่างทำผมเจ็บมากเลยอีเหี้ย
มือเบาที่สุดแล้ว
กูดูซิว่าจะทำให้ได้เหมือนอันนี้ไหม
อันเนี้ยน่าจะได้รอบเนี้ย น่าจะเป็นสีเลยอะค่ะ
ทำไมที่กัดอันนี้ไม่เป็นสีน้ำเงินวะ
เพราะสีมันแรงจัด
เหรอ
ใช่อันเนี้ยน่าจะเป็นสีขาวเลยอะ
สีน้ำเงิน
ใช่
พี่ไก่ไม่พูด
เหมือนเมย่าย้อมผมอะ
พี่ไก่คุยกับกล้องหน่อยค่ะ
ใช่พูดได้
พี่ไก่มาจอยนะคะลม
พี่ไก่ไม่จอยเลยอะไม่จอยกับคลิปคนอื่นเลย
คอแห้งมาก
หวัดลงคอค่ะ
ใช้เสียงมากไปหน่อย
บอกเลยอย่าแอบกรีด
แก่ เหมือนอีแตงสะใจนะที่เราพี่ไก่พูดไม่ได้ยังไม่มีคนเถียงอะไรอย่างนี้ แบบไหนเบะปากยังไงเวลาพี่ไก่พูดไม่ได้
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
แสบหนังหัวอยู่นะ
แม่มันกัดเนาะ
ไม่ใช่มันไม่ได้แสบที่อันนี้มึงแสบตรงที่มึงจิ้มเนี่ยแรงมากอีจิ้มก็อย่างก็หัวกูเป็นพลาสติก
เบาสุดแล้วเนี่ย
ใครตดอ่ะ
ใครขยับตัวเมื่อกี้นี้
ส้มโอ
โอ ตา
พี่ไก่ไม่พูดกับใครเนาะยิงวะ
พูดหน่อยพูดหน่อย
แม่ค้าถามมาเลยนะแม่ค้าส้มโออ่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นถือส้มโอ มาถามว่าแม่ค้าอันนี้ปอกได้ไหม แม่ค้าบอกคะ หนูถามว่าปอกได้ไหม ถามว่า อุ้ยเสียงแทบเงี้ยเป็นโควิดวะเนี่ย
เดินมาเร็ว มองกล้องหน่อย
บอสเดินถึงแล้ว
นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราไปล้างสีกัดออกมาแล้วนะคะ สีฟอกมาแล้วนะคะ อันนี้เราย้อมประมาณ2รอบนะคะนี่
ดูหนังหัวค่ะทุกคน
ขาวมากอีดอก ถามว่ากูแสบไหมแสบเยี่ยแล้วสรรหาทำไหมสรรหาทำแล้วผัวด่าไหมผัวฉันไม่ด่าจ้ะ
จะบอกก่อนว่า
ไม่ดูไม่ด่าแต่ดูหน้ามันดิ อันนี้แบบ ว่าฉันไม่ได้หัวฉัน เดี๋ยวเราจะมาลงสีจริงกันนะคะว่าสีจริงจะเป็นแบบไหนสวยไหมอะไรแบบนี้ ลงสีจริงแล้วนะคะหนังหัวไม่เคยได้พักเลย
นี่ เมื่อกี้ใช้อันนี้นะคะไม่พอ
เมื่อกี้ใช้อันนี้ค่ะ ไม่พอต้องใช้อันนี้
ใช้อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวพออยู่บนหัวเราเดี๋ยวมันจะออกเป็นสีหม่นหม่นสีเหมือนเป็นสีน้ำตาลหม่นหม่นเดี๋ยวพอย้อมมาแล้วพรุ่งนี้ผมร่วง
ใช่
เออ ก็รอดู
<laughs> แปรงเจ็บมากเลยอะจริงๆแปรงเจ็บมาก
ต้องใช้แปรงนั้นนะ
อะไรนะเมื่อกี้พูดอะไรนะ
ตามจริงมันต้องทำเป็นชั้นๆก่อน
เออ
เออ
แล้วหัวกูจะร่วงไหมผมนี่
ไม่ลวงค่ะ
อ๋อเหรอ
น่าไม่อยากพูดหรอกพูดแล้วก็ที่อย่าง
เอาเสียงเป็นอะไร เสียงเป็นอะไรก่อน
เคยดูเรื่องนี้ปะล่ะ
อะไรอะ
เรื่องบ้า
องค์บาก นั่งรถเข็นด้วย
มึงเป็นจัดการมันจะดี นี่ค่ะทุกคนพอย้อมทั้งหัวแล้วจะเป็นสีออกแบบนี้นะ
แบบนี้ค่ะ
ใช่
นี่
ยอมกลับมาดำเหมือนเดิมแล้วค่ะ มองไม่เห็น
เห็นไหม
เออ
เดี๋ยวจะไปล้างนะ เดี๋ยวจะไปล้างแล้วก็จะมาดูว่าเป็นสีอะไร
เออหันหลังหน่อยดิ
ดูค่ะดู
อืมมันสีน้ำตาลเลยอะ
คนดู
ใช่ไหมมันจะเป็นสีน้ำชานมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้ำตาลหม่นๆพอยัง เดี๋ยวเราจะไปล้างกันแล้วเดี๋ยวจะมาให้ดูนะว่าเป็นสีอะไรอีดอกแต่แสบมากน้ำตากูจะไหล โอ้ย
ไป
ล้างหัวเสร็จแล้วทุกคน สีจะออกมาเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้สีมันจะดูไม่รู้เรื่องนะ เพราะว่ามันดึกแล้วมันมืดแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ไปดูพรุ่งนี้ตอนเช้านะ แล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่าสีเป็นแบบไหน สำหรับวันนี้ไม่ใช่สำหรับวันนี้สิสำหรับคืนนี้ good night ก่อนนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้า จุ๊บ Morning ค่ะ morning เสร็จแล้วจ้า สีผมที่ทำตั้งแต่เมื่อคืน เป็นไงสวยไหม
สวยเวอร์ชาไข่มุกของจริงค่ะ
สวยปะ ชาไข่มุกปะนี
เออ่
แต่หนังหัวกูแบบถลอกมากเมื่อกี้ดูเป็นแผลเลย
เฮ้ยแดงหมดเลยอ่ะ
<laughs> ดูอย่างเงี้ยเป็นแผลเลยอ่ะ สีกัดเจ็บมากเลยที่แปรงก็ทิ่มเจ็บด้วย นี่เป็นไงถือว่าประสบผลสำเร็จนะคะทำสีรอบนี้ สีสวยถูกใจมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่แบบว่าดูจนจบจนแบบว่าโอ้โหไม่รู้จะดูอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันก็เสือกดูกันอยู่ได้ โอเคค่ะสำหรับสีวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เร็วๆจะไปตัดเป็นหน้าปก
<laughs>
ไม่ต้องยุ่ง เอ๊ะเอ๊ะ ยานอนหลับสักเม็ดไหม เอายานอนหลับสักเม็ดไหม เอายานอนหลับสักเม็ดไหม